ช่วงที่สี่สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ ซี เอ็น จี นะครับ
ท่านผู้ชมที่อยู่ในห้องส่งพร้อมทั้งศิลปินที่มารับเชิญในรายการเรานะครับเป็นผู้ให้คะแนนแต่ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนั้นจะเป็นคนตัดสินว่าใครจะเดินต่อไปได้หรือไม่ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับสามารถโหวตให้กับใครก็ได้ทั้งสองท่านนี้ตั้งแต่เวลานี้จนถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้
ครับ ครับ
ถ้าชื่นชอบคุณนิสัยนะคะ ก็กดหมายเลข สิบสาม นะคะ แล้วก็ส่งมาที่ สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด
ครับ
ชื่นชอบน้องปอน กดหมายเลข สิบสี่
และวันนี้เราจะมาตัดสินกันครับว่าใครจะคว้าเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทไปถ้าพร้อมแล้วนับหนึ่ง สอง สาม เปิดครับ และผู้ชนะของเราในค่ำคืนนี้นะครับคือน้องปอนะครับรับเงินรางวัลไปก่อนเลย หนึ่งหมื่น บาท และยังมีนะครับน้องปอยังได้ gift set จาก Mark Up Cosmetic ไปใช้ก่อนเลย พี่นิสัยนะครับรับเงินรางวัลปลอบใจไป ห้าพัน บาทครับ ต้องขอขอบพระคุณสองศิลปินดาราของเรามากๆเลยนะครับน้องบ้านและคุณสาครับขอบคุณมากครับ ก่อนจากกันวันนี้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์นะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เรามีโครงการดีๆมาให้เด็กไทยนะครับได้ติดตามกันกับโครงการที่ชื่อว่า Systema Playing Forward นะครับโดยมีศิลปินนักร้องในวงการทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังมารวมตัวกันเพื่อสร้างบทเพลงสี่เพลงผ่านสี่ศิลปินชั้นนำนะครับซึ่งรายได้นะครับได้จากการดาวน์โหลดเพลงจะนำไปจัดหาอุปกรณ์และห้องซ้อมดนตรีให้เด็กๆที่ขาดแคลนติดตามรายละเอียดได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงคนหน้าตาดีมีคำคมครับ อยากจะฝากบอกนักสู้ชีวิตที่จะมาสู้ในรายการของเรานะครับ บอกว่าอยากรวยต้องทำงาน
ครับ
อยากออกรายการต้องร้องเพลงให้เก่งครับ
คุณผู้ชมครับพบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้ใหม่ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถามตรงๆเลยยังบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า
รับประกันเลย
ว่า
ยังบริสุทธิ์จริง ๆ แล้วซิ่งด้วย ดารายังเทียบไม่ได้เลยมั้ง
น้องสเตฟานีนี่สวยไหมน้องสเตฟานีสวยไหม
เออคนนี้สวยไหมคนนี้สวยไหม
โอ้ยของผมสวยกว่า
จนขนาดไหนที่พี่มานบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ก็เขาตบ ก็บอกวันนี้มึงกับกูเลิกกันมึงเก็บเสื้อผ้าเลยก็เอาไปส่งแม่เขาเลย
พี่เป็นคนพาเขาไปส่งแม่
ไปส่งเลยบอกแม่เอามาคืนแล้วนะไม่เอาแล้ว
ฝันเห็นงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่เธอได้นั่งดูหนังข้างเธอฝันให้มีครอบครัว